ตัวแบท
เอ้า
โอ้
โอ้ ลืมเบิ่งมา
โห
โอ้ ว่าอยู่เอาลงรูดกันเลยเหรอฮะ ที่หลังหนังกว่าเว้ย
ดูต่อให้
เออ
วัดกันอาจจะมั่นนะวัดเนี่ย
เออลงวัดอีกละ เหมือนจะมีตัวลงอยู่เมื่อกี้นี่
หนึ่งที่ วิ่งกระจายแล้วโอ้รอบทิศเลยวัด
เออ เอาเอามันออกข้างนอกตัวนึงวะ
เซฟ
เอาละฮะมาที่หลังหนังกว่าเว้ย เสเสเส
เจ็บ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 ตัวเบิด
เยี่ยมเล
เย
ย
้
มาที่หลังดังกลัวเว้ย
โอ้อาตีเก็บไปดีเลยวะ
เอามันคือยิงกันเองว่ามึงกี่ละมันลงที่ไหนวะ มันหลงทีมมันยิงกันเองเหรอ ยองเซโย ที่หลังดังกว่าเพื่อนที่หลังดังกว่า
<laughs> มันยิงกันเองแล้วเมื่อกี้เนี่ย
อันนี้ก็เด็กเหรอ
<laughs> ตกใจอ่ะ
โอ้ไกลสามตาซ้อนเลย
พอได้กินตาเดียวนึงมื้อนี้
ชึ
<laughs>
สามตาติดเลยเมื่อกี้นะ เอ้มีอย่าน้ำวะแถวนี้ ไปเพื่อนเนาะ
ไป
ยึดบ้านนอกขึ้นปะ บูทแคมป์กัน เสียมีอย่าน้ำปะเสีย
มีมีอยู่
เอาว่าขอสักปองได้ไหม
เก็บพี่ยาไปเลยเนี่ย
ใช่ละฮึบ
เป็นว่าเข็มฉีดยาแล้วทิ้งไว้นะ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว สวัสดีชาวโลกทุกคนด้วยนะครับผม ใครที่เป็นชาวโลกขอเสียงติดตามหน่อย <laughs> เสียงติดตาม ค่ำๆแรงๆอย่างนี้ฮะ ปืนมันเสียงดังไป ต้องเจอ เอ ดับเบิลยู เก็บเสียง มุสกเตะ ตอนนี้ก็หนึ่งล้านคนอัพแล้วนะฮะ
หนึ่งล้านคนอัพก็มานะครับ
การ
<laughs> ก็จีบใช่ว่าก็จีขยับ
จีมันชาร์จแบต iPad อยู่ปะ จัดทั้งวันได้มือเนี่ย ติมเมอร์ เอ็ม โฟร์ นี่เสียได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
I got
ห้อย
เอ้ย
supplies.
ห้อยห้อยห้อย
นี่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 
ห้อยห้อยห้อย ซับกันคักเลย คนหรือบอทเนี่ย
โอ้เขายิงกันรอบที่รอบทางเดียว
เขาคิดว่าจะเป็นคน นี่ลักษณะนี้ ใจขึ้นเนื่อนเลยก่อนเลย ขึ้นที่สูงได้เปรียบ เฮ้อเออเออเอาแล้ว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 เห็นแล้วเห็นแล้ว ทั้งไตนี่ทั้งไตนี่ อ่า ในในบทยิงมาเลยเสียเด่นจุดจุดจุด เออบทอยู่บ้านสามสั้นนะ อ๋อขึ้นเงียบแล้วบัดนี้ ได้แล้วได้แล้วออกกำลังซ้อมไปแล้ว อ่า ที่แต่หูนัดนึงมา เฮ้ยเรียนลงไปแล้วยังสิบ่ตายเสีย
จังหวะ <laughs>
เอาต้องอ้อมเอาต้องอ้อมด้วยนี่
อ้อมขวาพูดแล้ว
อ้อมไส้อ้อมไส้
ได้บ่
อ้อมอ้อมขวาเขาทางไหนเอออ้อมไส้คือ อ้อมซ้ายอ้อมซ้าย หนีละเข้าทางนี้ละ แม่นละ โอเคเขามาได้แล้วเพื่อนมา
ถึงไว้ถึงไว้บ่
เดี๋ยวเดี๋ยวจับทิศทางก่อนดูวิสัย เมื่อกี้เสียงยิ่งเก็บเสียงก็ดังอยู่กูดังต่อ ตึกว่าก็อาจจะใช่ว่ะ ถือไว้ถือไว้ยิ่งอยู่ เสดันดันเสดัน บันไดข้างหลังอ่ะ เล็กตัวนึงเล็กตัวนึง ตั้งแต่ตั้งแต่ข้างหลังเข้ามา สวย สองลุมสี่เป็นไง มีอีกเสีย
บังแล้วบังแล้ว
เรียบได้โอ้สองลุมแปดตัวเนี่ย ไปถึงพึ่งได้นะฮะ
แปดแปดตัวได้ยิงตัวเดียวเชียวบ่
น่าจะสิบเอ็ดคิวเลยวะ เขาวงตัวสีเข้ามานี่ ครับ ว่าจะใส่หลายตีเด้
มอไซค์เห็นมาเห็นมอไซค์จอดเอ้ยมีมีตัวมีตัว
ไม่ใช่
คนนี่นี่ กล้องขนาดนี้อัด กล้องฟังกำลังซ้ำนี่ไหม
เดี๋ยวจะฟ้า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 พิมพ์พามจะฟ้าพิมพ์พาม
เอ้ยฮอตแล้วฮอตแล้ว
น็อกอยู่บ่
ตกแล้ว
มูใส่บน ที่หลายตี
เดี๋ยวมอไซค์ดีกว่าเฮา
ไปไป มาสั่งมาท่านม่วงเลยเนี่ย อะไรอะไร <laughs> ฮะ เปิดอมยิ้มกรุบกลิ่มน่ารัก ใสๆ มอเตอร์ไซค์ห่าง ไปฮะ ของพี่พร้อมแล้ว
เอ้ยเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้ว
<laughs> แล้วอยู่ไหน
เออ สองตัวสามตัวตีหนึ่งอัน
คาดไปคาดไปคาดไปกัน เล่นบ่ได้ว่าเขาถึงล็อกก็
โอ้ดีดหัวกับ้พี่
โอ ตายเล่นได้เลยเนี่ย ต้องใส่สเต็ปอาจารย์โยดา
มาแล้ว โอ้โห บัดนี้แท้
เรียบร้อ
บ้า
ยไปนะสเต็ปดีวะอ่าสเต็ปยิงได้สมองเนาะ
โอ้ได้แท้มันต้องใส่ เอพีพีบ่
เอ็มพีพีเออ สเต็ปเทพเพื่อนสเต็ปเทพ นักแข่งเท่านั้นที่จะรู้ เหมือนแล้ว
<laughs>
เขาบอกแล้วว่าสโมกสำคัญเลย ว่าเออยิงรถใหม่ได้ปะ
시사항을 어기면 어떤 불이익을 당할지 모른다고 분명히 말씀드린 걸로 기억하는데. 박 선생, 지금 환자 수술실로 옮겨서 수술 준비해주세요. 네, 알겠습니다.
ป้าคนเสียเปรียบเลยเนาะเมื่อกี้นะ
เออ
เออ ไม่มีหมองลีเลยว่ะ ตายครัวนารังเลยเนาะ
환자 문제로 이 상황을 모면해 볼 생각인 것 같은데. 당장
โอ้ปืนพาบริษัทเลยว่ะ
선배 괜찮아요? 다친 건 없어요?
แล้วจะได้ขามขัวเลยนะ
무슨 일인지 좀 보고 올게요.
왜 그래? 무슨 일? อื้อหือ ควันเต็มเลย
อ้าว เอาผู้ใดขี่รถลงน้ำมา <laughs>
<laughs>
โอ้สงสัยฝ่าวขามมันเนาะ
โอ้ยเหลือสิบเอ็ดตัวเลยเบาๆตัวเดียว
อืมเหลืออยู่สิบตัว เบา
<laughs>
ๆมีหยังคูณแปดเอามายังไงมัน เฮ้ย ดักยิงแล้วเนี่ยเดี๋ยวถามร้อยน้ำขามมาอยู่ร้อยยิงปืนพายิงมัน โอ้หนาเรียนผม อุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสภาพนัด
โคตรดีเลยป่ะ อืมการแรงมานอนดิ
เอ๊ะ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  สองทางนะ สามทางนะ
อ่ะไหนมาก่อนออกก่อนหรอปะ หาหมองยิ่งดีกัน แตกหนึ่ง
เอาแตก
เอา เอาได้เท่า อ่ากระสุนมันมีเสียงอ่ะ
เรียบร้อยเสียบดักเสียบดักว่าเข้าไป
ตัวนึงอยู่ไหน
ชุบมืออยู่ชุบมืออยู่
นี่ว่าดึงก็ได้เหรอเว้ย อ้ายิงมาถึงกูยิงมาถึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเอาเอา
โอ้ยยิงมาถึงกาขวางเอ้ย โอ้เหลือมากันสองตัวตัวนี้ อ๋อมูตายซ้ำ